รถไฟสุดหรูของจีน New Oriental Express ออกเดินทางจากอูหรูมู่ฉี ใช้เวลา สิบสี่ วัน สิบสาม คืน เที่ยวชมซินเจียง รอบเส้นทาง ราคาเริ่มต้นที่ สองแสน บาท ห้องเดี่ยว ระดับเพชรทอง Gold Diamond สูงถึง สามแสน บาท ราคาแพงถึงขนาดนี้ แต่ตั๋วก็ยังขายหมดเกลี้ยงทุกรอบ แม้ภายนอกจะดูเป็นรถไฟธรรมดา แต่ภายในเทียบได้กับโรงแรมระดับ ห้า ดาวเคลื่อนที่ พร้อมเตียงใหญ่ หนึ่งจุดห้า เมตร หน้าต่างชมวิวขนาดใหญ่ ห้องอาบน้ำแยกส่วนแห้งเปียก ไวน์แดง ตู้นิรภัย ตู้เย็น เค ที วี Wi-Fi ครบครัน
เชฟมืออาชีพระดับสูง
ให้บริการอาหารถึงบนรถ พร้อมเสิร์ฟเมนูขึ้นชื่อจากซินเจียง ไม่ว่าจะเป็นไก่ซินเจียงสูตรต้นตำรับ เนื้อแกะย่างหอมกรุ่น ข้าวหมกซินเจียง และซาลาเปาอบสไตล์ท้องถิ่น ให้คุณได้สัมผัสรสชาติแท้ๆจากซินเจียงกว่า หนึ่งร้อย เมนูอย่างจุใจ รถไฟแบ่งเป็น สอง ระดับคือ เพชรทองและเพชรน้ำเงิน โดยเฉพาะห้องเพชรทองจะมีพนักงานดูแลส่วนตัว คอยเสิร์ฟชา ส่งผ้าบริการซักรีด อาบน้ำแต่งตัวแบบครบวงจร เจ้าหน้าที่คอยให้บริการอยู่หน้าห้องตลอดเวลา เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับบริการสุดพิเศษเหนือระดับ รถไฟแต่ละเที่ยวรับผู้โดยสารเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน แต่มีพนักงานบริการถึง ห้าสิบ คน การบริการเหนือชั้นไม่ต่างจากชั้นหนึ่งของสายการบิน เส้นทางผ่านภูมิภาคเหนือและใต้ของซินเจียง แวะชมสถานที่ท่องเที่ยวที่งดงาม เช่น เทียนซานเทียนเฉอ เขาเขอเขอทัวหาย คานาสือ ทุ่งหญ้าหน้าลาถี ที่ราบสูงผาหมี่เอ๋อและอื่นๆอีกมากมาย
และ
เป็นการท่องเที่ยวที่รวบรวมความหรูหรา และธรรมชาติไว้อย่างลงตัว คุณอยากลองไปสัมผัสบ้างไหม ติดต่อเราสิ โชติช่วง การท่องเที่ยว